ไม่ได้เกิดกลมไม่ได้เติบโตมาในครอบครัวที่สมบูรณ์ก็ได้นะคะอืม ไม่ได้เอ่อเขาเรียกอะไรนะ I am not perfect อะนะคะ you are not perfect ก็ได้นะคะอืม The Star แต่เขามองว่าคุณเป็นคนที่โดดเด่นนะ หน้าตาดี ถ้าคุณเดินมากับเพื่อนคุณเนี่ย คุณจะอาจจะเป็นคนที่เด่นที่สุดในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือไปกินข้าวหรือไปไหนเนี่ย คุณจะเด่นที่สุด ไม่ว่าคุณจะแต่งตัวธรรมดา หรือว่าจะเป็นคนที่แบบ มีรูปลักษณ์ลักษณะแบบไหน แต่เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ดูโดดเด่นกว่าคนอื่นนะคะ อืม The Magician มันกลับหัว เขาอาจจะมองว่าคุณไม่ได้เป็นคนที่ รู้ไปทุกเรื่อง คุณอาจจะเก่งเฉพาะทาง เฉพาะด้านเท่านั้น หรืออาจจะยัง ไม่ได้เก่ง มากในสายตาของคนที่เขานินทาคุณเนี่ยนะก็อาจจะมองว่าคุณไม่เจ๋งจริง ไม่เก่งจริง อะไรประมาณนี้ อันนี้อ่านตามไพ่นะ อย่าไปซีเรียส ถ้าคุณเป็นคนเก่งก็นั่นแหละ ก็คือตัวคุณนั่นแหละ <laughs> ก็แสดงว่าคลิปนี้ไม่ใช่ของคุณเนาะ อืม เนี่ยเขามองว่าคุณเป็นคนหน้าตาดี หรือว่าคุณอาจจะเกิดมาด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูดี High Priestess เป็นคนมีเสน่ห์แล้วก็เป็นคนลึกลับ คุณเป็นคนที่จะเป็นอาจจะเป็นคนที่ว่า ไม่ชอบทำอะไรแล้วไม่ชอบบอก ไปไหนมาไหนคุณจะไม่ชอบบอกใคร เขาจะไม่รู้ว่าคุณทำอะไรบ้างในชีวิต ทุกคนแทบจะไม่รู้เรื่องส่วนตัวของคุณเลย หรือเรื่องปกติรายวัน ว่าคุณตอนนี้คุณทำอะไร คุณ อยู่ในสถานะไหนนะคะ เขาก็จะไม่รู้เลยนะคะ เขาไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงว่าวันนี้คุณทำอะไรกันแน่ คุณ standby อยู่ที่ไหนกันแน่นะคะ High Priestess นะเป็นไพ่ของความลึกลับน่าค้นหาอะไรประมาณนี้ เจ็ดถ้วยเขามองว่าคุณมีทางเลือกในชีวิตเยอะ อาจจะมี หลายสิ่งหลายอย่างที่คุณอยากทำ นะ คุณอาจจะเคยโพสต์ความฝันเป้าหมายในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะ กลุ่มคนที่เขาอยู่รอบตัวคุณหรือว่าอยู่ในสื่อโซเชียลต่างๆเนี่ยเขาก็อาจจะรู้ได้ว่าคุณมีความใฝ่ฝันอะไรบ้าง เป็นสิ่งที่คุณอยากทำเป้าหมายในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งคุณยัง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 ทำมันไม่ได้ แต่ว่าคุณมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา มีคนอาจจะมีคนมากมายเข้ามา ชอบคุณก็ได้นะ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความชอบ มีคนมาชอบคุณเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ที่ที่คนเขามอง คุณเป็นคนตรงไปตรงมา คุณจะเป็นคนที่ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมนะ Seven of Swords กับหัว คุณเป็นคนที่ไม่มีเล่ห์เหลี่ยม คุณเป็นคนไม่เจ้าเล่ห์ คุณไม่ใช่คนขี้โกง นะ ไพ่ใบนี้มันออกมานะคะ สรุปนี่คือตัวตนของคุณที่เขา คนอื่นนะ รอบตัวคุณเขามองนะ ขอใบสุดท้ายใบหนึ่ง ก็มองดีนะคะ ถือว่าดีนะ เขาซุบซิบนินทาคุณยังไงแรนดอม อืม แปดถ้วยใบสุดท้าย เขามองว่าคุณปลีกวิเวกนะคะ ออกห่างจากพวกเขาไปมากมายนะคะ เขามองว่าคุณไม่ค่อยสนใจว่าสังคมรอบตัวคุณจะเกิดอะไรขึ้น คุณไม่เอานะ เหมือนคุณจะเป็นคนที่อาจจะมีโลกส่วนตัวสูงนะคะ แปดถ้วยนะ เป็นคนที่หันหลังให้กับสังคม เป็นคนที่อาจจะค่อนข้างมีโลกส่วนตัวสูง เก็บเนื้อเก็บตัว เพราะว่าคุณอาจจะเคยเจอประสบการณ์อะไรบางอย่างมานะ มันทำให้คุณไม่โอเคกับโซเชียล โซเชียลหมายถึงสังคมนะคะ ไม่ใช่โซเชียลที่เป็นอินเทอร์เน็ตที่เราเล่นกันนะในแอปอะไรเงี้ย แอป Facebook ไอ จี ไม่ใช่ อันนี้เราพูดถึงบุคคลทั่วไป สังคมที่คุณอยู่นั่นแหละนะคะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณไปผิดหวังต่อการกระทำอะไรของใครบางคนหรือว่าคนรอบตัวคุณก็ได้ที่ทำให้คุณต้องตัดสินใจที่จะไม่ ไม่สุงสิงกับเขานะอืมอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะทำให้คุณเสียความรู้สึกอะไรบางอย่าง การกระทำของเขาทำให้คุณเสียเสียเสียความรู้สึก เสียเซลล์อะไรเงี้ย เออได้นะคะ มันทำให้คุณหันหลังออกจากพวกเขา แล้วก็ไม่เอา พูดถึงว่าไม่เอานะคะ ไม่เอาคนบางคนนะในสังคม หันหลังให้กับสังคม เพราะคุณคิดว่าคนบางคนเนี่ยคือเขาไม่ได้เข้ามาช่วยอะไรในชีวิตแต่กลับทำให้คุณรู้สึกแย่ไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นบางครั้งบางคราวเป็นเรื่องธรรมดานะ เป็นเรื่องปกติ คนเราจะต้องหันหลังให้กับสิ่งที่เราสิ่งที่ไม่โอเคกับเรานะคะ เป็นเรื่องปกติ โอเคค่ะ วันนี้ก็เป็น